น่าจะมีอะไรมีปัญหาอยู่
ไม่รู้ช็อตตรงไหนปั๊มน้ำหรือเปล่าหรือตรงไหน
อ่ะ ครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำเสนอทางการตรวจเช็คซ่อม ตู้ไฟฟ้าเมนบ้านหรือตู้คอน sumer นะครับมีปัญหา safety cut ตัดบ่อยนะครับ จะเป็นของนี่
พี่งงว่ะ
IT Safe อ้าว direct แล้วนี่
คะ
direct หรือเปล่าอ๋อยังไม่ได้เล็กโอเค25มิลลิแอม
ค่าโอนกับค่าจดจำนองก็เป็นแสน
มีปัญหา
แล้วตกลงที่เขาพูดอะ
ตัด 3รอบแล้วนะ
ค่าจดจำนองเป็นของเราหรือเปล่าหรือว่าแค่ค่าโอนเขาให้เรา
ฝนตกในช่วงนี้
ถ้าจดจำนองเรากู้ธนาคารไม่เป็นของเราอยู่แล้ว
เอ๊ตู้นี้เพิ่งทำใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ตู้เพิ่งทำใหม่แต่ safety cut ตัวเดิมมั้งเนี่ย
ใช่
IT Safe นี่ตัวเก่า main แอร์น่าจะแยกนะที่แอร์ไม่ดับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะมีแอร์แยกนะฮะ
เอาไหนเองบอกว่าแค่ค่าโอนก็เป็นแสนแล้วค่าป้าหนาเขา
main 100 แอมป์นะครับ
ไม่ค่าโอนอ่ะ
จะมีปัญหา
ไม่รู้ว่าคนละ 50,000 ได้
นี่ไม่ตัดนะครับแสงสว่างไอแอร์ไม่ตัด
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าค่าอะไรบ้าง
main ไม่ดับอุ้ย
ของหนูรวม 703,000วันนั้นน่ะ
จุกจิก ปัญหาตัดก็คือ safety cut ช่วงนี้
คือค่าจดจำนองที่เรากู้ธนาคาร
ฝนตกบ่อยนะครับ
ก็คือ
ก็หลายหมื่นอ่ะถ้ารวมกับค่าโอนก็เป็นแสนอ่ะ หนูไม่รู้ว่าค่าโอนเท่าไหร่กันแน่
เช็คโวลต์กัน
ค่าโอนอะอ๋อของเองอะเหรอ
อืม
แต่ป้าหนาเขาบอกเขาถามมาแล้วอยู่ที่4,000 ถึง 50,000
นั่นแหละน่าจะประมาณนั้นมั้งถ้างั้นอ่ะแล้วค่าจดจำนองอีก4-5 หมื่นก็เป็นแสน
เดี๋ยวเช็คโวลต์หน่อยนะครับตรงนี้ก็ได้นะตรงตูดเบเกอร์
บ้านทาวน์เฮาส์กับบ้านทาวน์โฮมในหมู่บ้านมันก็จะราคาเดียวราคาค่าโอน
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่ามันจะ
231 โวลต์นะครับไฟที่มา
ราคามันจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า
ตรงนี้เหรอ
เขาบอกว่าค่าโอนอ่ะ4-5 หมื่นเพราะว่าบ้านหลังอื่นที่ขายโอนมาแล้วประมาณ4-5กับ 4,000 ถึง
Safe
50,000
เช็คตรง IT Safe นะครับ
แต่ให้พี่ 2 ล้านสี่
231 โวลต์นะครับ
แต่ให้พี่โอนเอง
โอเคเดี๋ยวช่างแมวปิดโหลดกันนะครับพวกนี้จะเป็นผ่านการดูดนะครับ
เขาลดให้เรา 50,000เปล่าหรือยังไง
ต้องคิดว่าน่าจะมีอะไรเปียกน้ำนะครับ
ใช่เหรอ ใช่เนอะ
โอเคปิด
ก็ใช่ไงเพราะว่าถ้า2 ล้าน 5
เมนแล้วก็ปิด circuit ย่อยของ
2,450,000ถ้ามันค่าโอนสี่ห้าหมื่น
ตู้คอน sumer นะครับ
เขาลดให้พี่50,000ใช่ไหม
ตัว Schneider นะครับ ตัวนี้ main
กลับกลายเป็นว่าพี่โอนเอง
450 ก็ 50 แอมป์
เป็นให้พี่2 ล้านสี่
แจง
ตัวนี้เขาแยกแอร์ 50 แอมป์นะครับ main
ก็โอเคนะ 50,000
ไฟจ่ายก็ 100 แอมป์ Mitsubishi นะครับ
เพราะพี่ก็กะว่าจะไปขอ 50,000ก่อนนั่นแหละเขาก็เลยว่าเนี่ยพูดครั้งเดียวต่ำจากนี้ไม่ได้แล้วเขาบอกว่าแค่นี้แหละ
ตัว ปลั๊กแสงสว่างนี่ก็เป็น
เอาตามนี้เลย
50 แอมป์นะ 450 กดลงก่อนนะ
2 ล้าน 5
พักขึ้นนะครับ
แต่ที่พี่โทรไปหลังนั้นน่ะที่บอกว่าค่าโอนคนละครึ่ง 50-50ก็คนละ 25,000เดี๋ยวแต่ค่าจดจำนองที่เรากู้มามันเป็นของเราเองหมดเลย
นี่โชว์ว่ารั่วนะครับตัดนะครับ โชว์ว่าไฟรั่วนะครับ ในกรณีที่ปิดหมดแล้วนะครับเนี่ย
เท่านั้นเอาตามนั่นแหละ 20,000 2 ล้าน
ปิดหมดแล้ว
แล้วค่าโอนเป็นของพี่
ก็เป็นไปได้นะครับว่าตัว IT Safe เนี่ยจะมีปัญหานะครับ เพราะว่า รุ่นนี้จะโชว์ไฟ นี้ช่างแมวก็ต้องไปใช้เป็น Direct นะครับ
เสียเดือน
เพราะว่าตัวนี้กันดูดน่าจะมีปัญหานะครับ
ละพันปีละ 12,000 ไม่ใช่พี่ไม่เสีย คือ
เปิดนะครับ
บ้าของหมู่บ้าน
คือส่วน
เห็นตอนแรกบอกมีสระว่ายน้ำส่วนตัว
นี่ ใช้ได้นะครับไปที่ direct ไฟจะติดนะฮะดูดไม่ตัด
ตัวนะ
สะสมเราว่าบ้านหลังละ10
นะฮะตอนนี้
ล้าน
จะปิดอีกใหม่อีกทีนะครับ
คุณไม่ต้องเรื่องมากพูดกับทุกอัพเลยสั
เดี๋ยวเรื่อง ตัดทันทีนะครับ
มีไอโครงการส่วนกลาง
กันดูดเริ่มมากันดูดปุ๊บยังไม่ได้เปิดนี่เลยนะครับ
แล้วก็มีบ้านส่วนกลาง สอง
ยังไม่ได้เปิดเมนย่อยเลยนะครับ
เขาถึงไม่เบื่อตรงนี้ไงเพราะว่าบ้านเขาซื้อแล้วไม่ได้อยู่
โชว์ว่าไฟฟ้ารั่วนะครับ
เออแกก็พูด
ก็คือเมน
แกบอกว่าไม่ขอต่ำกว่านี้แล้วนะถ้าลองแกไปบอกนะ
circuit ย่อยนี่ยังปิดอยู่เลยแต่ไม่รู้ว่ารั่วตรงไหนนะครับ
บอกประกาศแกก็แป๊บเดียวก็น่าจะแป๊บเดียวน้องแหววเนาะ
โอเค อันนี้ช่างแมวลองตั้งไว้15 มิลลิแอมนะครับ
สองสี่เขาบอกให้พี่นะแบบไม่ต้องนี่กันเลยว่าไอ้นี่กัน
15 ก็รั่วนะครับโชว์ว่ารั่ว
24 โอนเองก็เท่ากับ
ดูจากแถบไฟนะครับ
สรุปแล้วลดมาให้อีก 4-5 หมื่นนะน้องแหววเนาะ
โอเคมีทางเดียว ก็ต้องเปลี่ยนตัวกันดูดใหม่นะครับน่าจะมีปัญหาตอนนี้ก็
ก็คือเขาค่าเสียค่าโอนมาแล้วรอบหนึ่งรอบสองโอนก็ซื้อเขาลูกก็ตายเนี่ยมันก็ต้องเสียประมาณนี้อยู่แล้วมันไม่ต้องเสียอะไรมันถูกแล้ว
ไดเรกใช้งานไปก่อนนะครับ ก็คือไดเรกนี่จะไม่โชว์ไฟว่ารั่วนะครับ
เขาบอกว่าจะสอนให้พูดตอนโอนแล้วพูดอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยจะเหลือค่าโอนถูก
ไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวเช็คโวลต์ขาออกอีกทีกันนะฮะ
เขาบอกว่า
ราคาซื้อขายแล้วบอกว่าอยากไปไง
เขาบอกว่ามีคนสอนเขา
ดูว่าออกมากี่โวลต์นะครับออกมาเต็มไหมนะครับ
เขาอ้างแต่ว่าค่าซื้อขาย ไม่มีเวลาจะคุยกับเจ้าหน้าที่เลย
โอเค นี่นะครับ
ก็เหมือนบางคนไม่เอาหนู
ก็ออกมา 230โวลต์นะครับไฟเข้ามาเยอะนะครับ
แย้งเจ้าหน้าที่อ่ะเจ้าหน้าที่จะบอกว่าบ้านให้ทำอะไร ราคาซื้อแค่ล้านเดียว
โอเค
มันจะประหยัดได้ยังไงคนเป็นแน่นเต็มเป็นตับขนาดนั้นมันจะประหยัดตอนไหน
เปิด
ไปหาพี่เมย์แป๊บนึง
ไลฟ์เปิดนะครับ
พี่เมย์หมาตัวนั้นกัดนะ
เอาตกลง
หมาจะแมวเนี่ย
ไม่ตกลงเอาไง เขียน
โอเค
ซื้อราคาสูงเท่าไหร่ดี3 ล้านเท่าไหร่เดี๋ยวพี่โยเขาจะเอาเอกสารมา
โอเค
อยู่ที่3.2 ล้าน
3 ล้าน 2
ถ้า3.5 ล้านเขาดูราคาโครงการ
3 ล้าน 2 แล้วเองลองลดไปดิ20%เหลือเท่าไหร่
โอเค โอเคก็มีปัญหาต้องเปลี่ยน ตัว IT Safe ใหม่นะครับ เมน50 แอมป์ตัวนี้ มีปัญหานะครับ เพราะว่าน่าจะ
2.5 ล้าน
จะได้2.5 ล้าน
อย่างอื่นใหม่หมดนะครับย
เสียค่าจดจำนองก็เหลือ2 ล้าน 5
กเว้นตัว IT Safe นะครับเป็นตัวเก่านะครับ
ซื้อบ้าน2 ล้าน 4เหลือ 100,000ถูกไหม ค่าโอนอีกนี่หว่าก็เหลือ4-5
โอเค อยู่แล้วตู้เพิ่งทำใหม่นะครับประกอบใหม่
เหลือแสนหนึ่งไม่ใช่2 ล้าน
โอเค
5 5
ยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์
มา ค่าโอนค่าจดจำนองก็เหลือ
เพื่อเป็นกำลังใจช่วยแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ
2 ล้านก็ไม่ปัญหาก็เหลือ50,000
สู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน
ก็ได้
โอเค
แล้วก็จะส่งอยู่เท่าไหร่ หมื่นเท่าไหร่